น้ำตกสวยๆ นี่ นกหลายหลายพี่น้องข้างทางเพิ่นมาเลี้ยงควาย นกเลี้ยงควายเบิ่งตัวพุ่น ตัวพุ่นเห็นบ่พี่น้องเพิ่นนั่งอยู่เทิงควาย ต้องมองอยู่พุ่นค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศบ้านเฮา ใช่บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องนก ขาวเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง พามาเที่ยวไร่เที่ยวนาค่ะ กับบรรยากาศนกเยอะน้ำเยอะ พี่น้อง น้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ นกกระไร โอ้ยเห็นบ่เห็นควายเพิ่นนอนอยู่บ่พี่น้อง ไปถ่ายให้ดู นะ บรรยากาศบ้านๆเลยค่ะ มันหากินหอยติ เถียงนาเป็นตะยุตะยูพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศ เถียงหน้าบ้านเฮา นี่คุณพี่น้อง
มาแต่จังมาเมื่อเก่าบ่ได้โทรมาได้แนวใดก็ได้
ขอยมาได้อีดอก
ดาก็ดาทวนดาตัวของมาติดติดแนวมาฝากแม่นางแม่
คุณพี่น้อง
ตอนของหยังก็ได้
บรรยากาศบ้านเฮา เป็นหยังคือบ่ติดต่อไปเนี่ย
ว่า
ฮะ
ตัวจังได้
อืม
กับอันทอดไข่
ยายนางแล้วสิหาเขาวให้กินให้กินแม่ใส่เขา โอ้ยเอิ้นมากินข้าวแล้วมานั่งเถอะเลย
อัดอันวิดีโอติ
อืม พ่อใหญ่แล้วก็นอน
ว่าไงเรานอน
มึงอีผากน่ะก็เล่นโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ มึงเพิ่นนั่นตกปลาพี่น้อง พี่น้องแบกเพิ่นหา ชีวิตบ้านๆค่ะ เพิ่นได้จักเทียบ่ฮะ
อันใด
เพิ่นซีดกบเพิ่นซีดหยัง
โอ้ยบ่ได้จักแล้วล่ะโม่
บ่
อืม
ชมวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง
เอาไปสมพรก่อน
น้องอีหน่อยๆพ่อใหญ่แล้วก็นอน
นอนหัวจะมีไรฮะเป็นลูกเต่าแล้ว
ให้หยังให้กินข้าวกับหยังก็ว่า
ก้นกุ้งนั่นน่ะ
ป่นกุ้งแก้วกินแล้วบ่
ก้นกุ้ง นี่แล้ว ก้นกุ้งแล้วก็ทอดไข่
กินป่นกุ้งพะนะพี่น้องมามากินป่นกุ้งน้ำกัน
อันนึงทอดไข่ใส่กุ้งอันนี้บ่ใส่กุ้งอันนี้ใส่กุ้ง
เออ
เล็กน้อยมันทอดบ่ใส่กุ้งกูทอดใส่กุ้งให้หลานกิน
อืม เพื่อนเอิ้นกินก็กินตัว
ไปจังที่ละกินง่ายๆดอกแค่กูนั่นน่ะกินบ่ยากคือหมู
เออ
มันของนี่ๆน้อยๆสิทุกก็กินบ่เบิด
มา
กินบ่
เขางามเด้อพี่น้องปีนี้ โอ้ทางผุนบ้านน้องงูพุ่น อู้เสียงโกป้อนเตะเฮือป่า มันยังมีน้ำไหลอยู่ตัวนี้
ม่วงบ่ไปให้ใส่ เอามาให้
มันยังมีน้ำไหลอยู่ขัดปลาบ่อนซาบซาบจังสิ
บ่มีเมีย มีอยู่บ้านผมมีของก้มยืนมีบ่บัง
กระตอบหน่อย
มีมี
ตอบหน่อยยายนางอู้ฟังคุณบ้านน้องแขกพี่น้อง
ของบ้าน
มาหากินข้าวทงน้ำยายนาง อันนี้จักไรก่อนนี่
ปีไร
เนี่ย
ใบเออแต่ว่าที่ดินสองไร่หนึ่งแต่ในใบ ตะกี้เขาลงเป็นปีไร
เอาขึ้นลงไปสีไร
เอาภาพถ่ายทางอากาศได้สมัยตะกี้เขาว่า
ตะกี้ภาพไทยทางอากาศสีไร
เออในใบมันน่ะปีไรมันเทิงทางเด้
โอ้ยทางยังสีหอดสีไร อันนั้นปลูกยังดอกกระเจียวที่นั่น
เออดอกกระเจียว
ไปหาก้นในโคกในป่ามาปลูกโอ
บอด้วยนี่พักดอกกระเจียวแดงเด้ดอกกระเจียวโมเขาขายดิบ่เป็นปูน้ำปลาเด้
้ ดอกกระเจียวแดง
เอาเบิ่งเสียงมาถ่ายเอา ดอกกระเจียวหวานเด้
เอ อไปหา เอาดอกกระเจียวมาปลูกทั่วทิศทั่วแดน
แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งดินหนาเหลียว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 เบิ่ง
เอาดินหินมาใส่
เออกูบ่เคยเห็น
เออมันก็แล้วอีหลีดินหน้าเด้นี่
โอ้ยดินหน้าไม่ใช่บุหลาน้องจะไหน ร่วมท่านตะเวนออก
เออ อันนี้ป้าดอกกระเจียวคนพี่น้อง
ดอกกระเจียวมูเขาขายหล่ะเนี่ย
อืม
หวาน
หาปลูกผักหาปลูกผัก
กูลองมาเจ้ากูเก็บอันนี้ก็ทอดออกมา
หาปลูกผักปลูกหญ้า
โอ้ยบ่งาม โอ้ยไม่แต่บ่งาม ง่ายมันเนี่ย
เออ เก็บดอกกระเจียวพะนะ มันยังมีดอกอยู่ติ
เออมันเมื่อเช้ากูก็เก็บไปกำนึงมันออก
ออกไปเรื่อยๆแล้ว
โอ
รดน้ำนี่ออกตลอดปีแหละ
้ กระเจียวแดงเตี้ย ที่เจ้าให้ข่อยกินว่าหันเตี้ย
เออ
โอ้บ่เคยกินดอกเด้อ
เช้าเมื่อวานกูก็เก็บไป ก็สิเป็นเงินยี่สิบบาทนั่นล่ะกำนึง
อ่า
ออกดีค่ะนี่นะก็มาเก็บไปมือเต้าบัดออกมาอีก
มันฮ้อนมันเลยออกฝนตกใส่แล้วมันฮ้อน
คนขึ้นมามืออื่นมาเก็บมีอีกเว้ย
เจ๊ไปสูบเตี๋ย
พอแล้วก็ลวกกินกับป่นกับแจ่วนี่
อืม
มันบ่แม่นดอกเขียวหมูขาวๆบ้านเฮาเด้
ฟ้าห้องเหรอยาย
พ่อจะไปตัดต้นอันนี้ออกจากเขาอยู่เนี่ยกูย่านหนูกัดเขา
มองหันการเขาเจ้าเตี๋ย
ไหน
มองหัน
บ่ของกูพุ่นแถวพุ่นสุด
บ่แม่นบ่แม่นที่เขาอัน บักเลิศนะ
เออนี่ก็เขากูเหรอเนี่ย ที่ตาหยาเนี่ย
โอ้แต่ว่าเขาเขาถมนี่อัน เครื่องหนึ่ง
ตะกี้นี่มันเป็นหน้าเบิดเลยเนี่ยเออ เบิดแสนหนึ่งหมื่นเนี่ยเนี่ยค่าเข็มสมดินเนี่ย
บ่ ข้าเจ้า ปลูกตะไคร้อ้อมสวนพี่น้อง ตะไคร้อ้อมสวนเลยโอ้บ่อึดอยากแนวกินคันปลูกแค่สิเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มาเที่ยวเล่นน้ำเพื่อนพี่น้อง